ลูกค้าอยากซื้อประกันแบบผ่อนมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่สะดวกนะครับที่จะส่งเอกสารไป เพราะว่าหนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยไม่มีเครื่องปริ้นเนาะไม่มีกระดาษนะครับ หรือว่าปริ้นที่ทำงานก็ไม่สะดวกนะครับ Faird Network นะครับสามารถให้ลูกค้าของเรานะครับผ่อนเงินสดได้นะครับ สูงสุด 6 เดือนนะ โดยที่ค่าคอมเนี่ยก็ตัดน้อยสุดนะครับ สูงสุด 6 เดือนนะครับ แล้วก็ตัดค่าคอมเรานิดหน่อยนะครับอ่ะแบบนี้ดีกว่า <laughs> จะได้สบายใจเนาะทั้งนี้นะครับในส่วนของการผ่อนเงินสดนะครับ เราไม่ต้องเก็บเอกสารไปส่งนะครับ ไม่ต้องให้ลูกค้าเซ็นเอกสารนะครับ โดยที่ทางระบบ Faird Network นะครับ หรือว่าทางระบบ Faird เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว SMS นะครับ มีส่งลิงก์ไปให้นะครับ ให้ลูกค้ากรอกแล้วก็ข้อมูลกรอกแล้วก็ยืนยันข้อมูลนะครับ ทางมือถือได้เลยนะครับทำง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดนะครับไว้ให้นะครับ ในส่วนของตัว facebook.com นะครับ แล้วก็ /fairdnetwork เนาะ ท่านใดนะครับที่ต้องการดูรายละเอียดนะครับ หรือว่าสมัครเป็นทีมงานนะครับ หรือว่าต้องการสร้างทีมนะครับ แบบง่ายๆนะทำได้สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ได้คอมเยอะนะครับ ก็เข้ามาดูที่ Facebook ได้นะครับ หรือเข้าไปดูที่เว็บได้นะครับ fairdnetwork.com นะครับ แล้วพบกันนะ สวัสดีครับ ผมชื่อใหญ่นะ